วัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้เครื่องมือ ตัดแต่งคลิปวิดีโอแบบง่ายๆบนมือถือนะคะ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจชื่อ KineMaster ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะคะ ก็โหลด ลงมาไว้ในเครื่องก่อนนะคะ ไปโหลดที่ App Store หรือ Play Store นะคะโอเคนะคะ ถ้าเราจะสร้างชิ้นงานคลิปวิดีโอก็กดเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือคลิปวิดีโอที่พิมพ์ได้สร้างไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มียังไม่เริ่มสร้างเนี่ย หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอว่างๆนะคะ ถ้าเราจะไปสร้างคลิปวิดีโอให้กดไปที่เครื่องหมายบวกขวามือนี้ค่ะ คือการสร้างชิ้นงาน ขั้นตอนแรกคือเลือกอัตราส่วนของภาพนะคะ ว่าเราต้องการนำคลิปวิดีโอเนี้ยไปแสดงที่ไหน ไปแสดงที่ YouTube หรือว่าให้โชว์ในมือถือ หรือต้องการให้แสดงชัดเจนใน iPad นะคะ ถ้าแสดงบน YouTube นะคะ อัตราส่วนที่นิยมใช้คือ 16:9 แต่ถ้าให้ชัดเจนบนมือถือเนี่ยคืออัตราส่วน 9:16 แล้วถ้าเราจะส่งให้เพื่อนใน LINE ก็จะนิยมใช้อัตราส่วน 1:1 นะคะ วันนี้พิมพ์จะใช้อัตราส่วนอยู่ที่ 1:1 นะคะ กดเข้าไปเลย ค่ะ การนำเข้านะคะ รูปภาพหรือวิดีโอ นะคะ ถ้าเป็นไฟล์หลัก เราจะกดไปที่ Media นะคะ ด้านบนขวามือนี้เลย นะคะ เห็นไหมคะว่าข้างล่างจะเขียนว่าวิดีโอกับรูปภาพนะคะ ว่าเราต้องการนำรูปภาพนิ่งมาตัดเป็นวิดีโอ หรือว่าเราจะเอาวิดีโอที่มีอยู่แล้วมาตัดแต่งนะคะ พิมพ์จะใช้คลิปวิดีโอที่มีอยู่แล้วนะคะ สมมุติว่าพิมพ์จะตัดแต่งคลิปกาแฟนะคะ คลิปการชงกาแฟ เราก็จิ้มไปที่ วิดีโอที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ซ้ายมือค่ะ เป็นลูกศร นะคะ ลูกศรซ้ายมือสุดนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ ให้ ไปอยู่ที่ไฟล์วิดีโอด้านหน้านะคะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่เต็มกรอบนะคะ กรอบมันจะมีสีดำ ข้างๆ มันทำให้คลิปวิดีโอเราไม่สวย ดังนั้นเราจิ้มไปที่คลิปวิดีโอตรงนี้ค่ะ แล้วแถบเครื่องมือมันจะขึ้นมาด้านขวาเห็นไหมคะ มีตัดแยก มีแพนซูม มีมิกเซอร์ตัวกรอง เราจะมาปรับขนาดรูปภาพ ให้ได้ตามที่เราต้องการก่อนนะคะ ก็คลิกไปที่วิดีโอตรงนี้ แล้วก็ จิ้มไปที่ pan และซูมค่ะ แล้วสามารถใช้นิ้วเนี่ย ขยายภาพ ได้เลยนะคะ ให้ ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ พิมพ์ก็จะขยายเพื่อให้มันเต็มกรอบค่ะ ขึ้นเลื่อนลงได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ต้องการให้ ภาพในคลิปวิดีโอเนี่ยเท่ากันตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุด ก็ คลิกไปที่เท่ากับตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกค่ะ อันนี้คือการนำเข้าคลิปวิดีโอนะคะ ให้โดยรวมพิมพ์ได้เว็บแพลตฟอร์มนะของพิมพ์ไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ในเรื่องของตัวหนังสือนะคะ เราก็สามารถใส่ตัวหนังสือได้ตรง layer นี้ค่ะโอเค พิมพ์จะ ใส่ตัวหนังสือตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็คลิกไปที่ลูกศรตรงนี้ให้ภาพมันกลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็คลิกที่ layer แล้วก็เลือก ตัวอักษรค่ะ เพื่อที่เราจะพิมพ์ใส่เข้าไปนะคะ สมมุติว่าพิมพ์ใส่คำว่า S Pat Coffee เห็นไหมคะว่าตัวหนังสือมาแล้วนะคะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ตามที่เราต้องการเลย สามารถขยายได้นะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ได้ก็ไปที่ตัวอักษรค่ะ แล้วแบบอักษรจะขึ้นนะคะ แนะนำค่ะว่าให้โหลดฟอนต์มาไว้ ค่ะ อันนี้ก็พิมพ์ก็โหลดมาแล้วบางส่วนนะคะ ไหมคะว่าฟอนต์เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ลูกเล่นเราสามารถใส่ขอบที่ฟอนต์ได้นะคะ ที่ตัวอักษรได้ พิมพ์ก็จะใส่ขอบเพื่อให้ตัวอักษรเด่นขึ้นค่ะ แล้วก็ สามารถใส่เงาได้นะคะ โอเค ลูกเล่นเพื่อนๆลองเล่นดูนะคะ มีเอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เคลื่อนไหวตอนเข้าเคลื่อนไหวตอนออกนะคะ พิมพ์จะให้ ภาพตัวอักษรเข้าแบบ pop-up นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการตัด วิดีโอแบบง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ สมมุติว่าวันนี้พิมพ์ให้ในเรื่องของการนำเข้า วิดีโอนะคะ แล้วก็ การ ใส่ตัวอักษรนะคะ แล้ว สมมุติว่าได้ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเซฟ เราจะบันทึก เราจะบันทึกยังไง ไปที่ ลูกศรชี้ขึ้นตัวนี้นะคะ คือการนำออก ก็คือการเซฟหรือการ Export ข้อมูลนะคะ พอเราคลิกไปทีนึง เห็นไหมคะ ด้านซ้ายเขาจะให้เรา Export เราสามารถ เซฟเลือกความละเอียดของภาพได้ว่าเราจะทำเป็น Full HD หรือ ขนาดอัตราเฟรมเท่าไหร่ 30 อันนี้เพื่อนๆก็ไปศึกษาเพิ่มนะคะ ว่าแบบไหนจะมีความละเอียดคมชัดนะคะ พิมพ์ก็จะเซฟแบบ auto คือค่า auto ที่ iPad ตั้งมาไว้ให้นะคะ ก็คือพิมพ์เลือกที่ FHD 1080 นะคะ แล้วก็ Export พอขึ้นหน้านี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งยกเลิกหรือว่า กดปุ่ม Home ออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราออกจากหน้านี้ มันจะยกเลิกการบันทึก เราจะบันทึกไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ โอเค ให้บันทึกเสร็จสมบูรณ์แล้ว ชื่อไฟล์มันขึ้นตรงเนี้ย เพื่อนๆจึงสามารถออกจากหน้านี้ได้นะคะ แล้วไฟล์วิดีโอของเราจะถูกเก็บในแกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพค่ะ นี่นะคะล่าสุด ตัวนี้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ วิดีโอที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ คร่าวๆค่ะ วันนี้สอนแค่ การนำเข้านะคะ ภาพ ปรับขนาดที่เราต้องการ แล้วก็การตกแต่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ